วันนี้คุณพร้อมจะรู้จักกับโลกใบที่สองของพวกเราหรือยังครับ โลกใบนี้ก็คือโลกดิจิทัลที่หมุนเร็วเปลี่ยนไวเผลอแป๊บเดียวพวกเราก็กลายเป็นพลเมืองดิจิทัลกันกว่าครึ่งประเทศแล้วนะครับ และการเป็นส่วนหนึ่งของโลกดิจิทัลนั้น เราจำเป็นต้องมี แปด ข้อนี้ติดตัวไว้เสมอครับ หนึ่ง วางตัวบนโลกออนไลน์บนพื้นฐานของความเป็นจริง และใช้สื่อออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ สอง รู้จักบริหารเวลาระหว่างโลกออนไลน์กับชีวิตจริงให้สมดุลกัน สาม รับมือกับภัยคุกคามบนโลกไซเบอร์ด้วยสติไม่ใช้อารมณ์ สี่ รู้จักป้องกันตนเองและครอบครัวจากภัยออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ห้า รักษาความเป็นส่วนตัวบนโลกออนไลน์ของตนเองและผู้อื่น หก แยกแยะให้ได้ว่าข้อมูลที่ได้รับอะไรที่เชื่อถือได้อะไรที่ไม่น่าเชื่อถือ เจ็ด เข้าใจธรรมชาติของโลกดิจิทัลที่จะมีการทิ้งร่องรอยเอาไว้เสมอ การกระทำของเราในวันนี้อาจจะส่งผลต่อเราในวันข้างหน้าได้ แปด รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ทั้ง แปด ข้อนี้นะครับ ทางสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชน ถือว่าเป็นทักษะพื้นฐานที่พวกเราจำเป็นต้องมี เพื่ออยู่ร่วมกับเทคโนโลยีได้อย่างเข้าใจและปลอดภัยนั่นเองครับ